สวัสดีครับทุกคนก็เห็นไอ้ป๊อปแมวนี่แบบ ฮิตกันแบบว่าใน TikTok หรืออะไรหลายๆอย่าง เห็นเขากดกดกดกัน ไม่รู้กดแล้วได้อะไรหรอกก็กดกดกับเขาไป กดไปกดมาเฮ้ยแม่งมันดีว่ะตอนแรกแบบเห็นคนไทยแบบประเทศไทยแบบว่าอยู่แบบ อันดับแบบประมาณนั้นเจ็ดแปดมั้ง ก็กดกดกดไป เห็นไปเห็นมาเอ้าอยู่อันดับสองแล้วเหรอไอ้โทรศัพท์เครื่องซ้ายเรากดเพลินไปหน่อย อุ้ยพังแล้วเหรอ <laughs> กดไม่ได้เลยออกเข้าใหม่ก็กดไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร แม่งเราไม่สนใจเราก็กดกดกดไปด้วยความทะเยอทะยานดูครับ เพื่ออันดับหนึ่งโกการ number one ของแมวช่วยกันกดด้วยนะครับ
กดเพื่อประเทศชาตินะคะ <laughs> ใครก็ได้บอกทีว่ากดไปเพื่ออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นเพื่อนกดกันเยอะมาก ก็คือกดแล้วมันก็จะขึ้นแบบว่าเรากดไปกี่ครั้ง เออ ตามนั้น ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับหนึ่งเลยนะคะ ทำดีมากทุกคน แปดหมื่นสามพันสามร้อยล้านกด อ่ะ กดเข้าไป
ตอนนี้เรากำลังกดแมวช่วยชาติอยู่นะคะ
เราทำภารกิจช่วยชาติอยู่
ประเทศชาติต้องการเรา
แมวเราค้าง
เอาเชีย พอแล้วมา แล้วก็เข้า TikTok เลย
สิมากดมงกดแมวปอบคงปอบแคทอย่างยะหลอน เลิกกดแมวแล้วมากดวัวอย่างเราแทนได้ปะไอ้สัตว์ มา
อันนี้คือเครื่องนวดหน้านะ ดู ถ้าเราวางไปโบด แต่ถ้าทำอย่างนี้หน้าจอจะแตกก่อนนะ ถ้าทำอย่างนี้หน้าจอแตกก่อน หาอะไรวางหน่อย นี่มาแล้ว
กดทีละหกนิ้วไปเลยครับ คุณผู้ชม กดรัวๆ เราต้องสู้เพื่อประเทศไทยของเรา เพื่อบ้านเมืองของเรา กดไปทีละหกนิ้วหกนิ้วจ้า ให้โลกได้รู้ ว่าความสามัคคีประเทศไทยไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว กดในโทรศัพท์ไม่พอ กดใน iPad มีคอมไหมวะ ชวนทุกคนมาช่วยกันกดน้องแมวนะครับผม กดให้มันตายไปเลยอีแมวตัวนี้ กดเข้าไป หกนิ้วช่วยชาติ